สวัสดีเพื่อน สวัสดีก็มาแล้ว เฮ้ย ระเบิด หลบ ยิงมัน เดี๋ยวจะพาลงไป อะไร ไม่ ไม่นะ โอเค ฉันลองใช้เจ้าไอ้ปืนนี่ก่อน ฮะ เดี๋ยวนะ ข้างล่างมันจะระเบิดเหรอ นี่ฉันไปเอง ไปเอง มาแล้ว โอเค ถ้ายังมาช้ากว่านี้คงตายไปแล้วล่ะ ให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้อง แล้วแต่นาย โอเค ห้องไหนอยู่ทางนี้ พวกเราควรไปทางนี้เนาะ มี Skibidi Guard ด้วยเหรอ Skibidi toilet Skibidi dom dom ไหนหมดสิ ระวังนะ เอาเว้ย Skibidi Skibidi หลบ ปิด Skibidi ไปทางนี้ ระวังด้วยนะ โอเค เข้ามาแล้ว เยี่ยม ที่นี่มันที่ไหน เดี๋ยวนะ นี่มันคือ ฮะ นี่มันคือเอกสารอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เขาเป็นใคร เฮ้ยเพื่อน ไอ้สมุดพวกนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเก็บข้อมูลอะไรไว้ เยอะโคตรๆ เลย เฮ้ย อะไรวะ
เออ แลมแสงคาดดวงตา
ถอยไป ฉันมีเลน เฮ้ย พวก แก
เอาเฮ้ย
ไปซะ โอเคเลย โถพวก ฉันขอยืมไอ้นี่หน่อยนะ เยอะเอออะไรอะเอาไอ้พวกนี้อาวุธงั้นเหรอ ฉันเอาหูฟัง เออเยอะ jetpack ก็ด้วย พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมอยู่แล้วนะ เอาเลย เยอะ
Skibidi
เยอะ
Skibidi
ค่อยๆนะ เฮ้ย มันเห็นแน่เลย Skibidi Skibidi dom dom yes ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไม่เห็นเรา เราล่องหนงั้นเหรอ ไปกันเถอะนะ ใครนะ ไปแล้ว พวกตัวเล็กของฉัน นี่เปิดประตูเลย พวกแกจะโดนเจ้าตัวเล็กฆ่า
มากันแล้วสินะ
Skibidi เห็นแล้วปิดประตู ฮะ
เอ๊ะ ก็ได้
ฮะปิดระบบเลเซอร์
มีอีกอันนึง
เออ ฉันปิดได้หมดละ จะไปไหน
หน่อยแก
เออแก
ลาก่อน
จะไปไหน เออ มาเลย
เออแกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเยอะเฮ้ยเออเอออ่าเออเออ
เฮ้เฮ้
เออเออนี่ไงล่ะฮะโอ้ไม่นะ
เอ๊ะ
เออเออ
เฮ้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 
เออไม่
ลาก่อนนี่ฮะ
แกกล้าใช้เทคโนโลยีของฉันงั้นเหรอเออ
ไม่นะเอ้ยแกเออลำแสงฆ่าดวงตาเออ
เอ้ยแพ้สำรอง
เออแกไม่รอดแน่
อะไรวะเราถอย
เออเออเออเย่เฮ้เฮ้เฮ้
เริ่มแผนได้พวกเราเย้
อะไรวะ
เออเจอ
ฉันใหญ่เลย
เออ เออ โถ่เว้ย
แกไม่เลิศนี่ เออ ว้า เออ เดี๋ยวออกไปซะ ออกไป ออกไป แกไม่รอด ก็ได้ ฉันจะหนีออกไปแล้วกัน
หนีออกไปก็ตาย
เอาเฮ้ย
เอ้ย มานี่เลย เออ เออ ไปทะเบียนออกไป ขอขยับแล้วกันนะ ออกไป ไม่ต้องร้องนะ รู้ไหม แกทำฉันเจ็บปวด มันตายแล้วสินะ ก็แค่รอยขีดข่วนน่ะ
5% จ้า
พวก เราต้องสู้สิ ฉันไม่ไหวแล้ว โถ่ เออ นั่นอะไรอะ โถพวก
โอเคเลย
ดี
มีคนขอพบตัวคุณ
ฮะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย แม้แต่ครั้งเดียวฉันก็ไม่ให้นายรอด นายจะต้องตายเย่ต่อ อะไรนะ เจ้าหมอนี่เป็นใคร เออ ไม่นะ ให้มันได้ เออ เออ ขาดสัญญาณติดต่อเหรอ เอ๊ะ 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 Skibidi อิงเลย โถ เอาไงดี ต้องว่าพวกแกจะมันหา
เฮ้เฮ้เฮ้ ยิง
หลบป้องกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ โอ้ โอ้โห ฝั่งนู้นไม่น่าไปเลยนะ โอเค เฮลิคอปเตอร์มางั้นสินะ
เจอสเก สเก สเก สเก
เออ เราต้องการซ่อมแซม มาช่วยเราหน่อย กำลังไปเนาะ เฮ้ยพวก มีอะไรหรือเปล่า นั่นคืออะไร ดูตรงนี้สิ ผืนนี้มันดูมีอะไรแปลกๆ เหมือนประตูอะไรสักอย่าง โอ้ จริงด้วย โอ้ เดี๋ยวนะ เออ มันมีอะไรกันอยู่ข้างล่าง
เราเตรียมตัวดู มีอะไรหรือเปล่า เออ
ยิงมัน
เออ เออ ไปต่อดีกว่า
อะไรวะ นั่นคืออะไร
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย พวกเราหนีก่อน เออ เออ แกตายซะ เออ ยิงเลย สวย เยี่ยม ส่วนแก
ไปตายซะ
ไอ้เจ้าชั่วช้าก่อน ไปแล้วสินะ เออ ไม่นะ โถ่ โถ่เว้ย ฮะ เออ เจ้าพวกนี้ เออ เออ แก ตาย ตายแก๊ส ยิง
ตายเออ
มาเยอะจริงๆ ในเจ้าพวกนี้ ยิงมัน เออ น้อยแก หลบ ยิง
เฮ้ หลบป้องกัน
เยอะ เออ เออ แก
เฮ้ย อะไรวะ
เออ โอ้ จะไปช่วยแล้ว โย
เออ เออ เออ
โอ้
โอ้ อะไรวะ
ปืนแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนี่ มันต้องอย่างงี้
เออ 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 เออ
เย้
งั้นต้องเจอปืนใหญ่หน่อย
อย่า เฮ้ย อ่ะ ดีเลย เยี่ยม
แน่นอน อย่า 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 ยิงซะ
ไปซะ ส่วนแก ขอเอาคืนนะกันนะ แกไอ้บ้าเอ้ย เออ เฮ้เฮ้เฮ้ อะไร ฮะ มีใครเกิดก่อน สวนแล้วไง เออ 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 อะไร แก เออ อย่า โล่ป้องกันสินะ ยิง
เออ เออ เออ
เฮ้ย ไม่นะ เออ เกือบไปแล้วไง รีบไปซะ เข้าไปที่หน้าจอเลยครับผม ไปทางนี้ดีแหละ ก็จะได้ครับ โอเคครับผม เออ โอ้ โอ้ ช่วยด้วย นี่เหรอ ทรยศ รู้ไหม ผลของการทรยศจะเป็นยังไง คนนั้นที่จะต้องตาย ก็มาสิ เออ